อันนั้นกินเลยอ่ะ
ဟုတ်ကဲ့ရတယ်
ใส่รองเท้าขึ้นไปได้เหรอ
งั้นเข้าไปนี่กันไม่เป็นไรครับเข้าได้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
แล้วมันนั่งป่า
อ๋อ ใช่
อ่ะ
ถ่ายได้เลย อันนี้คือเป็นมันเป็นที่ที่ตอนสมัยก่อน
อันนี้จะมีเป็นไม้
ไม้
อ่าเป็นไม้
ไม้สัก
อ่าไม้สักไม้สัก
เอารูปเลย อันนี้เป็น คนที่เขาทำสร้าง ไม่ใช่ของบ้านที่มาเป็น อันนี้ของศาล ใช่ สมัยก่อนอันนี้ของของกษัตริย์ ทีนี้เขาก็มาทำตรงนี้ ต้องระวังนิ้วนิดนึง เพราะว่าต้องระวังนิ้วนิดนึง สมัยก่อนที่นี่มันเป็น อะไรของ นี่ไงนี่ไงกษัตริย์นี่มามานี่มามาถ่ายตรงนี้ กษัตริย์องค์นี้ โอ้โหมาได้เป็นเมียกษัตริย์ก็ได้
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ว่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นวัง
วังใช่วัง
อืม เป็นวัง
นี่ไง วังของกษัตริย์ ได้ดูละครเรื่องนี้ไหม ไม่ใช่
นี่ค่ะคนไทยมา คนไทยมา
มาโหดแล้วมาทำตาโอ้มาแล้วมามา
นี่
นี่ อันนี้ แล้วมาเนี่ยที่เรียกอะไรนักจ้าอะไรไม่รู้เลยมาได้
အဲ့ဒါဆိုတော့အန်ဒီတို့ကတစ်ထောင်ပေးတယ်လို့နှစ်ထောင်ထပ်ပေးရအမေဟုတ်တယ်နှစ်ယောက်ပါလေသုံးယောက်ပါ
ตรงเนี้ย
ဟုတ် แต่พม่า พม่าพม่า มา
ดีจะย่าวแย่ได้แย่ได้แย่
เยอะเลยเยอะ ဟိုကလည်းဖမ
มันรู้แต่กูเป็นใคร
အဲ့ ဒီလည်း
ไม่ควร
ใครไปพูดไทยใส่มันนะนะอันเนี้ย เมื่อกี้ใครพูดไทยใส่
อืม ได้ไหม
เห็นกัน
คืออะไร มันจะเก็บ ภาษีมันจะเก็บไอ้ที่กับต่างชาติ
เฉพาะต่างชาติถูกแล้ว
ที่นี่เขาถ่ายพวกคนไทยเขามาถ่ายหนังละคร
เออเนี่ย
เขาถึงมีไอ้นี่ที่แบบพูดภาษาไทยได้เห็นไหม
อืม
เรื่องอะไรวะ ไอ้ฝนไอ้ฝนนั่นมันเล่นน่ะ เรื่องอะไร
ไอ้นั่นป้ารู้แล้วเรื่องอะไร อ่าที่มันเหมือนเป็นเมียหลายคนน่ะ
ไอ้ที่แบบมองมองที่มันเรียกมองมอง
มีเมียหลายคนนะ
ไอ้ที่ไอ้ที่อ้ำเล่นด้วยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อันนั้นอันนั้นก็เล่นที่นี่ไอ้นี่ก็เล่นหลายหลายหลายเรื่องอยู่ที่นี่
อืม
บอกมีกระบ้า
เจ้าหญิงเจ้าหญิงอะไรวะ เจ้าหญิง
กล้องเราไม่มีอะ กล้องนั้นถ่ายได้เดียว ไม่ถ่ายครับ
เนี่ยทำไมไม่ถ่ายอ่ะอันนี้คือกษัตริย์
เนี่ยถ่ายแล้วนี่แหละครับ
อืมอันนี้กษัตริย์
ครับ ถ่าย
เออถ่ายเลย
เนี่ย
พระนาง สุพยารัตน์เออ
อ่ะโทรศัพท์
นี่ไง พระนางสุพยารัตน์
อืมทำมาสโลว์
โอเค
นี่นี่นี่เดี๋ยวเขา
อ๋อที่มาพระราชพระราชช่วย
เขาเกิดมา ဒီမှာပဲချော့တယ်ကျန်တဲ့နေရာကစီးလို့ရေဦးခါ
အရင်တော့ဒီမှာဖွင့်တာဘူးပိုက်လိုက်
ဟုတ်တယ်မဟုတ်တော့နေ
ဩဟိုဘက်နေရာဖြစ်
ဒါကညီလာခံလုပ်တဲ့နေရာ
အော်
อันนี้คือที่นั่งบัลลังก์ ของ
ဒီပလန်လမ်းပဒါပလန်
ဒါဒါပါ
ဒီဖောင်းပလောက်နေ
ပရင်အောင်ပရင်အောင်
ဒီဒါပလန်လမ်းဖောင်းပလောက်ဒါတော့ညီလာခံလုပ်တဲ့နေရာဒီစင်
တို့ဘဘကိုးမယ်ပုံလို့ရဘယင်တော်နေပါဗါလေအနောတာမဟုတ်လား
ဟောဘင်းနော်
အဲ့ဘယင်တော့ဟော
ဒါကညီလာခံ
အနောရဟာဟိုဘာလို့လဲခေါင်းမောင်း
ဒီမှာတို့တွေဟိုတာ
ဟောဒီမှာစကားရရတယ်ဒီမှာဒီဒီစကားလေးနောက်နောက်ဝေပတ်ရ
အနောက်ပတ်လို့ရတယ်
ဒီဒီဒီ
ဘယ်ပြန်ညာရောဆုံရမလဲဒီမှာမဟုတ်ဆုံမလေဘယ်ပြန်ညာပတ်ကြတယ်
အဲ့ဒါဟိုရစ်ရစ်နေတဲ့လူတွေနဲ့တွေ့လာကြတယ်ဟုတ်လေအမေရိုက်ဘူးလေဟိုဘာမှမလုပ်
ညနေညဟိုမှာ
ဒီထဲမှာ
အော်နှစ်နေရာဖြစ်
ဟိုဘက်ကဟာပိုကောင်းတယ်လေ
ဒီကလိုက်ไปไปจะถ่ายถ่ายก่อน
ไปดิ ถ่ายดิ
อันนี้ถ่ายได้
သူတို့ကလည်းကြီး
ဒီဒီဒီခါရော
เออเป็นอย่างนี้เห็นไหมล่ะสวยไหมล่ะเออ
อืม
ต้องปิดให้ยี่สิบบาท
ဒီခါရော
จะเอาให้หมด
သူတို့ကသူတို့ကင်တဲ့ပစ္စည်းအကြီးကြီးနော်
ဟုတ်တယ်ကိုဟုတ်တယ်
พี่แจงนั่ง นั่งขอบนั่นแหละ
ဒီမှာလည်း
เออ
ဟိုမှာတော့ရှိရှိရတယ်မင်းတောင်းတော့
หนึ่งสอง
မင်း
เดี๋ยวอยู่นะ
အဲ့တော့အဲ့တော့ဒီဘက်ပတ်စံတောင်းမှာပေါ့
มาที่หนึ่ง เนี่ยนะ
ဒီဘက်ဒါပဲချောင်းနေတယ်
เอ้ยเนาะ
อันนี้เขาสร้างมากี่ปีแล้วอ่ะ
อ่าถ่ายให้ให้ อันนี้มันตั้งแต่สมัยไอ้นี่แล้วปรินนองอะไรเงี้ยวางวางของเขา
အော် ကင်မရာ မယူခဲ့လား ခုကင်မရာမ ယူခဲ့
แต่ว่าตอนนี้คือเป็นวังที่ไม่มีการใช้งานแล้วคือเป็น
ไม่มีแล้วก็เหมือนกับว่าให้นักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง
ထဲထဲ မှာတော့ရိုက် လို့ရတယ် เขาบอกเข้าข้างในได้
ให้นักท่องเที่ยวมา
သူ ကွန်စားတဲ့ကွက်ကြီးကကြီး
แต่ช่วงนี้คนไทยอ่ะมาไทยมาที่นี่เยอะ หลายเรื่องนะองค์อ้ำอะไรนี่มาถ่ายถ่ายนี่หมด
เรื่องเรื่องอะไรเรื่องสิ่งที่อะไรตอนนั้นน่ะ
ที่พระนางพระนาง
เออพระนางหนอนั่นหนอนี่นะ
เออที่แบบโหดๆอ่ะอยู่นั่นแหละ
ဒီနေ့တော့
เดี๋ยวเอาเรื่องไหนก่อน อะไรก็ได้ที่มันสวย
เดินไปแล้วก็เหมือนเปิดประตู หรือว่าถ่ายรูปก่อน
အဲကျွန်တော်တို့ကဒီလိုဒီဒီဆရာ
ถ่ายวิดีโออ่ะ
အဲ့ ဒီလိုသူတို့ရေးရတဲ့စာတတိသုဘကရမောင်
อ่า
ဒီဒီနေ့ကဒီအဘိဓာခုနကတပွက်လာအောင်ထားတယ်။တို့ဒါကလည်းနော်ဒီနေ့ရှင်လေးမကောင်းသေးဘူး။ဟုတ်ကဲ့။ဒီနေ့ဒီနေ့ဒီကလေးမှာဒီစစ်တန်လေးဒီနေ့ဒီစစ်တန်စစ်တန်လေးဒီဒီထိုင်းပြောနေဒီနေ့ဒီနေ့စစ်တန်လေးစစ်တန်လေးဒီကလေးမှာဒီစစ်တန်လေးဒီစစ်တော့ဒီဖုန်းစားရတယ်အမေအဘိဓာပါအဘိဓာတော့အဲဒီကနေဒီကအစည်းအဝေးတက်တယ်။အဲတကားတော့ဒီတက်တာ
ဒီတရားတွေကပြင်လာသေးတယ်
ဟုတ်ကဲ့
နော်
ဒီတရားလေးမှာသုဘကရဒီဖုန်းစားရတယ်ဒီတော့ခံရတော့ဒါကိုရဟောပေါ့သူပြင်လိုက်တာကကျွန်တော်ဒီတွေ့ရည်ဒီဒုက္ခိတော့ဒါတက်တာ
ဒါ ကပြင်
တော့ စွန်းစွန်းဒါပြင်တယ်စွန်းနေအဒီပေါ်မှာတန်တစ်ချက်မှမပါတစုံဟိုခေတ်ကတစုံ
အော်အဲ့ဒီ
အင်းတစုံတစုံပြည့်တယ်တစုံဒီဒီဒီ က
ဒီ စိတ်ကပြင်လာလား
ဒါဒီဒါဒါအဖြစ်နော်ကျွန်တော်ခေတ်ခေတ် စား
အော် သူတို့စိတ်ကောင်းကကြဟိုဟာကြီးတွေဖြစ် နေနော်
อืม ဟို
အလုံးကြီး
လုံးကြီးဒီလိုဖြစ်ဒါကိုကျွန်တော်တို့နေဟုတ်နော်ကျွန်တော်ခေတ်
ဒီအောက်မှာဆိုမြေကြီးလား
နေကြီးတယ်ဒီကြီး တယ် သူ့ကိုပြန်ပေါ်ပြီးနေဒါကျတော့လက်ွက် ကြီးပြင်လိုက်
ဟုတ်လား သူက သူ ကအရင်ကအုတ်
လက်ွက်ကြီးပြင်လိုက်
ဟာ
တော့မီးရှို့ခံတယ်တော့ပြတ်သွားတယ်
ဟုတ်လား
အဲ့တော့ပြတ်ပြီးပင်လယ်ဖြစ်သွားတယ်ပြည့်တယ်ပင်လယ်ဖြစ်တော့ကျွန်တော်ပဲခူးမှာနေရာတိုင်းပါပြီးပဲခူးစားပဲခူးစားတယ်ပြည့်တယ်
အင်း
သားရထက်တယ်အေးအဲ့ဒါ
အော်ဒါဆိုဒါကြီးကအစ်စ်ပြန်ဆောက်တာ
အတိတ်ဆောက်တယ်
ဟုတ်လားသူ့ original မဟုတ် ဘူးပေါ့
အမှန်မှာသူ တို့ ဗာလဲမီးပွေ လို့ရှိရင်လှနေရောပဲ
ဟုတ်လား
ဟုတ်ကဲ့မဟုတ်ကဲ့အခုအဲ့ဒါပဲဒီကလာတော့မဟုတ်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီနဲ့ပြီး တယ်
อืมอืมอืม
သူ့ original အစ်စ်မဟုတ်ဘူးပေါ့
ဒီမှာလည်းမအမွေးသုံးပြီးရသူတို့ရဲ့အဋိဌာန်လုပ်ကြတယ်ဆုတောင်းကြတယ်
อืม
ဒီမှာ ပြော
ဒီနေရာက ဘာဆုတောင်းရလဲ
ဒါသူကဗဘင်းတော်တောင်းစုပန်ကရာသူတို့ဘင်းတောင်းလို့ပေါ့
အဲ့ဒါပါတောင်းလို့ရတယ်ဒီမှာ အဓိဌာန်
ဒီမှာ လေးကိုလိုတဲ့ဆုတောင်းရတယ်
အော်อ่ะเอาพี่หนูได้ยังพี่หนู
เอา ได้แล้วได้แล้ว
နှစ်ခုပဲလား
အတော့
တော့
ได้แล้ว
นี่คือเราไหว้อะไรอะหนุ่ม
ဟုတ်
ก็คืออธิษฐานอะไรก็ได้แล้วคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น
อืม ကိုအဋိဌာန်လုပ်ငန်းကံငန်း
อืม
ကိုသူသူသူလာတယ်ဒီမှာကျွန်တော်ဆုတောင်းအဋိဌာန်လုပ် တယ်อืม
อ๋อ ก็ประมาณว่าที่นี่มันเป็นที่ของกษัตริย์อย่างที่บอกอะบางทีเราก็อธิษฐานอะไรไปเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาก็มาขอมาอธิษฐาน
อืม อืม อืม
ในกระเป๋านี้
เออ
เปิดไฟ
อ๋อกำมะลีกำมะลีเวลามาที่
ဟော ပါပါ
အော်သူကမဟုတ်
သူကအာ
သူကအစ္စလာမ်မို့လို့
အော်
ဘုရားဘာသာမဟုတ်
อืม
အဲ့လိုမျိုး
อืม
อ๋อ
အဲနိတုနိပဇာပလနောနိသုပံကရိယနိခေသနိဟုံသာဝတိ
ทำแดงๆ
အနိသာဓုသာဓုအနိပဇာပလနောသုပံကရိယနိခေသနိပဇာပလနောနိဟုံသာဝတိသာဓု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  သာဓု
ตัวนี้เขาเป็นองศา
กดแชร์ไว้
อ๋อหงสาวดี
ใช่
ထိုင်းတော့စာပြီးထွက်တာ
ကျွန်တော်ဆိုသာဓုဒါတော့ဒီသူတို့ဘုန်းကြီးတွေလာတယ်ဒီကပြည့်ပြက်အပြည့်ပြက်တော့တော့လာဒီဒီလိုတော့တော့ဒီကလေးတွေတော့လာဒီတော့ဒီတော့ဒီတော့တော့ခုနကပြောတော့တော့တော့ဒီမှာတော့ဒီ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 ဟိုဟိုဟမ်ဟို
หงสาวดีคือตรงนี้เหรอ สมัยก่อน
เขาผ่าน
อ๋อลง
นี่က
หงตรงนี้เขาเรียกหงสาวดีใช่ไหม
ဒီဒီ အဲဒီဒီ original นี่ဟိုစာရီဒီဒီ copy นี่นี่ ထောင် ပေါ်
คือพระสุพรรณกัลยากับ
အနေစုပတ်ရဒီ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 ဟောင်းပါ
อ๋อเป็นห้องบรรทม
အဲဒီ ဒီဟောင်းပါဒီဒီဟောပါ
อ๋อ
အဲဒီဒီတော့အောက်ဆိုင်
อ๋อใช่
အောက် ဆိုင်ဒီအနေနဲ့ကစားအနေဖူဇာဝင်း
อ๋อ
အနေဖူဇာဝင်းဒီ
อ๋อนี่ของสำหรับผู้ชาย
ဒီအဲထောင်ဒီထောင်ပါ only one ထောင်က
เป็นนี่คือกี่ปีแล้วคะเนี่ย
ဒီ fifty ဒီ สี่ร้อยปี
สี่ร้อยปี
นะนี่ที่นี่ก็เป็นมวยเลยนี่
อ๋อแสดงว่าที่ที่หงสาวดีที่คือเขานี่ก็คือนี่คือสถานที่จริงเลย
นี่ นี่จริงๆอันนี้หงสาวดีนี่ที่นี่นี่หนึ่งห้าก็นี่หนึ่งห้าห้า นี่ก็ปีนี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
นี่สี่ร้อยปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
นี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
นี่
สี่ร้อยปี
อืม
ดูสภาพสี่ร้อยปีเลย ไม่ใช่นี่เขาต้องบูรณะ เขาบูรณะ
อืม
บูรณะไปเรื่อยๆเนาะ
บ้างอะไรบ้างใช่
อืมครับ
เขาต้องบูรณะ
แต่พื้นน่ะพื้นดินในตรงนี้เป็นของเขาแต่ก่อนก็คงไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกอะไรเงี้ย
เขากษัตริย์องค์นี้เนี่ยเขาจะมีภรรยา
หลายคน
หลายหลายคนใช่ไหม เขามี อย่างอย่างเช่นสุพรรณกัลยาณีก็เขาก็นี่มาจากทางไทย
ใช่ อืม
แล้วก็มีอีกหลายๆองค์นะ ภรรยาเขา ดีไม่ดีรู้สึกว่ามี ทางมอญก็มี
မဒီကိုစုပန်ကလေးပါလာနှစ်နိုင်ငံချစ်ကြည်ပေါ့နော် ဒီဆုံးသူ့ကြောင့်စုပန်ကလေးဟာဒီဆယ့်နှစ်နှစ်တည်းရှိတယ်
อืม อืม
ဒီနေစွမ်းဆိုတာသူ့ရဲ့မောင်လေ
อืม
ဒီပတာနေစွမ်းလေနေစွမ်းသူ့မောင်ကိုးနှစ်ပဲရှိတယ်ဒီကိုပါလာပြီးနှစ်နိုင်ငံ ချစ်ကြည်ဆိုပြီးတော့
พระนเร นเรศวรพระนเรศวร
နေ စွမ်း
อืมองค์ดำ
พระนเรศวรเนี่ยเป็นเป็นน้องสาวของพระนเรศวร
เป็นพี่ชาย
เออเป็นพี่ชาย
อืม ဖြစ်ကြဖြစ်ကြ
ก็เป็นน้องสาวไงพระ
မင်း ဆယ့်နှစ်
น้องสาวของไอ้
สุพรรณ
เออสุพรรณ
พระสุพรรณ
กัลยาณี
ยาเป็นเป็น
กัลยา
สุพรรณกัลยามาตั้งแต่อายุสิบสอง
ဒီနေ့တော့ မိဖုရား အနေနဲ့ မြှောက်လိုက်တော့
สิบสอง
ก็
နိုင်ငံချစ်ကြည် ကိုဒီလိုက်တယ်။
ใช่
เพื่อที่สองประเทศจะ
เพราะองค์ดำ
ဒါကြောင့် ဘုရင်တော် ကြီး
ได้ ไอ้นี่กันการเมืองไง
องค์องค์นำเป็นน้องหรือเป็นพี่วะ
ကြောက်တာသူ ကအလောင်းမင်းတရား ဥပုံကျန်ဟိုက
องค์นางเป็นน้อง
น้องเหรอ
ဝင်းတဲ့ နေတယ်။
พระนเรศวรเป็นพี่พระนเรศวรนี่เป็นผู้ชายนะ
มาเป็นตัวประกันไงพระสุวรรณกามีเป็นตัวประกัน
ก็ใช่ไง
ဘာရေးရင်းတော့
ยัง
ရင်းတော့
อืม
เออ
ဒီချစ်ကြည်ကိုဒီ ဒီနိုင်ငံ
ตามแม่ถือว่า